สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นี่คือเรื่องราวความรักในทุกๆสถานะสำหรับราศีธนูนะคะสำหรับวันที่ยึดตามแบบตะวันตกนะคะ เป็นเรื่องราวความรักในเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ วันที่อยู่ใต้คลิปพร้อมกับแพลตฟอร์มอื่นๆนะคะ กดติดตามได้เลยตามอัธยาศัยสำหรับ YouTube Channel อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากความรักคู่ที่เป็นประเด็นหรือว่า no contact ก่อน แล้วก็ต่อด้วยคนโสด คนคุยไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นค่ะ ขอทราบเรื่องราวความรักสำหรับคู่ที่เป็นประเด็นนะคะ ราศีธนูค่ะ ดูกันหน่อยว่าเขาคิดยังไงนะคะพลังงานของการสื่อสารการกลับมาสูงนะคะ เนื่องจากเป็นวิวแล้วก็มีไม้เท้า แต่ก็ยังมีความกังวลใจนะ เขาอาจจะกลัวว่าคุณไม่คุยกับเขาอะไรประมาณนี้นะสำหรับคู่ที่เป็นประเด็นดูพลังงานหลักโดยรวมแล้วเนี่ย ในเดือนนี้มีเกณฑ์ว่าเขาจะติดต่อสื่อสารกลับมานะคะ ต่อให้รู้สึกกลัวกลัวหรือกังวล แต่ว่าไพ่เมเจอร์หลักการสื่อสารมันค่อนข้างที่จะเยอะ ดังนั้นมีเกณฑ์การสื่อสารกลับมาค่ะ มาขอโทษนะคะ หรือว่าส่งข้อความมาด้วยความห่วงใย แต่การส่งข้อความของเขามาถึงคุณมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกกังวลนะ เพราะว่าตัวคุณอาจจะเริ่มต้นใหม่ไปแล้วนะคะ หรือว่ามี new relationship ครั้งใหม่มาแล้ว ดังนั้นการติดต่อสื่อสารกลับมาของเขามันก็เลยอาจจะทำให้คุณรู้สึกกังวลใจอ่ะ คือไม่อยากทำให้เขาเสียใจอ่ะ ไม่อยากทำให้เขาเจ็บ เจ็บ ถ้าเกิดว่าจะต้องปฏิเสธเขา แต่จะทำยังไงได้ล่ะ เหตุการณ์ระหว่างคุณกับเขามันก็ผ่านมาแล้ว แล้วคุณก็เริ่มต้นใหม่ มีพลังงานใหม่มาจดจ่อรอ หรือว่ามีไปแล้วด้วยซ้ำนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดไม่มีก็มีเกณฑ์ว่าจะมีทั้งคนคนนี้ที่สื่อสารเข้ามาพร้อมๆกับคนใหม่นะในเวลาเดียวกัน ดังนั้นน่ะคุณก็อาจจะต้องกังวลน่ะนะว่าคุณจะตอบเขายังไงดี ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับเขา เพราะเหมือนพลังงานคุณน่ะค่อนข้างที่จะรักตัวเองมากๆ แล้วเจอคนที่เขารักคุณมากๆไปแล้วด้วยซ้ำไปนะคะ เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุไฟธาตุลม แล้วก็พลังงานใหม่เป็นชาวธาตุดิน ดังนั้นหน้าที่ของคุณน่ะต้องเลือกให้ถูกว่าใครคือคู่ แต่จริงๆแล้วพลังงานใต้สำรับฟิวเจอร์ค่ะ มันมีทั้งคิงถือเหรียญแล้วก็ควีนถือเหรียญ ซึ่ง New Energy เนี้ยเป็นเนื้อคู่ของคุณค่อนข้างชัด ส่วนคนคนนี้ที่กลับเข้ามา มันอาจจะด้วยความรู้สึกที่ยังผูกพัน อยากที่จะมีโอกาสอีกครั้งมากกว่า แต่ในท้ายที่สุดคุณก็จะต้องเลือกตัดใครบางคนออกจากชีวิตนะคะ ซึ่งดูเหมือนว่า นี่แหละมันคือเหตุผลที่คุณอาจจะกลุ้มใจ เพราะว่าคุณไม่รู้จะปฏิเสธเขายังไงดีที่จะทำให้เขาเสียใจน้อยที่สุด ตัวเขาเองทั้งที่รู้นะว่ามาก็อาจจะต้องผิดหวัง แต่ก็จะมาลองดูอีกสักครั้งหนึ่งนะ เผื่อว่าจะได้รับโอกาสนั้น แต่ว่าโอกาสมันจะริบหรี่เต็มที เหตุการณ์อาจจะสลับกันได้ไว้เวอร์ซ่าถ้าเกิดคุณเป็นฝ่ายทำเขานะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คอนาคตกันหน่อย อนาคตราศีธนูระหว่างคุณกับเขามันจะเป็นยังไงนะ ยังไงคุณก็จะต้องเลือกการกลับมาของเขา คุณก็ยังมีความรู้สึกว่ามันเอาแน่เอานอนไม่ได้ แล้วคุณก็กลัวว่าจะจบแบบเดิม ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งใหม่น่าจะเป็นหนทางที่ดีมากกว่านะคะสำหรับราศีธนูนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่คนโสด คนโสดราศีธนูเป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานไปพร้อมๆกันเลย จะหายโสดแล้วหรือยังนะ มีเกณฑ์จะได้เจอเนื้อคู่แล้วหรือยังนะคะ ขอทราบความรักคนโสดนะคะ ราศีธนูค่ะ คนโสดราศีธนูแหมไพ่ไพ่ร่วงเยอะมากทีเดียว เป็นยังไงแหมไพ่สี่ไม้เท้าขึ้น มีเกณฑ์จะได้เจอเนื้อคู่นะคะ ควีนถือถ้วย คนนี้อบอุ่นละมุนละไมมาก เป็นคนมีชื่อเสียง เป็นคนหน้าตาดีนะคะ อาจจะได้เจอและกำลังคุยๆอยู่นะ ไพ่สวยมากเลย ไหนสิบไม้เท้าจะบอกอะไร โอเคค่ะ เอ่อ มีเกณฑ์ว่าจะมีคนเข้ามา แต่ว่าสามดาบมันอยู่ที่ฝั่งคุณนะ อยู่ที่พลังงานรอง นั่นหมายความว่าคนที่จะเข้ามาให้คุณได้เลือก จะเป็นคนที่คุณหลงไหลใฝ่ฝัน แต่จะมีถึงสองพลังงานด้วยกันที่คุณอาจจะต้องตัดสินใจเลือกแล้วล่ะนะ ไพ่สวยมาก The Lover ยังไงก็ต้องเลือกจ้ะนะจ๊ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็แปลกนะ เวลาเงียบก็เงียบ เวลามาทีก็มาซะเยอะเชียวนะ คุณก็อาจจะบ่นประมาณนี้ อย่าบ่นหน้า เมื่อถึงคราที่จะต้องเลือกก็เลือกให้ดีที่สุดนะคะ คนหนึ่งเป็นชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ อีกคนหนึ่งเป็นชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน พลังงานดีด้วยกันทั้งคู่เลยนะคะคนคนหนึ่งก็มีเสน่ห์เฉิดฉาย อบอุ่น อ่อนโยน พลังงานเฟมินิสต์สูง โรแมนติก จริงใจ เอาอกเอาใจ ช่างเข้าใจไปซะทุกเรื่องเลยนะคะ เวลาที่คุณอยู่กับเขาเนี่ยหรือได้คุยกับเขาคุณรู้สึกเหมือนเป็นที่รักอ่ะตัวเล็กตัวน้อยอะไรประมาณนี้ ส่วนอีกคนนึงเนี่ยก็จะเป็นคนที่โดดเด่นมีชื่อเสียงนะคะ แต่อาจจะเป็นคนที่การสื่อสารด้านโซเชียลไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วก็อาจจะเป็นคนดัง หน้าที่ของคุณก็คือเลือกว่าคุณจะอยู่อย่างสงบสงบครอบครัวอบอุ่นนะรักใคร่ผูกพันคู่รักเอาอกเอาใจหรือว่าจะอยู่แบบเฉิดฉายไปไหนมาไหนด้วยกันกับคู่ของคุณแล้วเป็นที่จับจ้องมองของสังคมตลอดเวลาหน้าที่ก็จะต้องเลือกให้ดีเพราะว่า The Lover ทั้งสองคนเนี่ยต้องตาต้องใจคุณขั้นสุดและไพ่ดีมากๆด้วยนะคะทั้งสองคนเนี่ย เขาทำหน้าที่ของคู่รักได้ดีนะเปย์จริงจัง เพียงแต่ว่าคุณน่ะอาจจะต้องขัดแย้งกับตัวเองอาจจะต้องต่อสู้กับการตัดสินใจเลือกเยอะหน่อยในระหว่างที่คุยกับเขาทั้งคู่คุณก็อาจจะรู้สึกผิดไปด้วยว่า ถ้าเขารู้จะเป็นยังไงนะว่าเราคุยอยู่สองคนตอนนี้ก็ค่อยๆใช้เวลานะคะการออกเดทก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะคะถามว่าเมื่อไหร่จะได้เจอนับจากนี้สี่สัปดาห์ก็อยู่ในเดือนกรกฎาคมอยู่นะหรือสี่เดือนขึ้นไปบวกลบมีเกณฑ์ว่าจะได้เจอนะคะคนคนนี้เป็นรักแท้ของคุณ The Lover แต่จะมีเพียงหนึ่งเดียวนะเลือกให้ดีแล้วก็สิบถ้วยยังไงต้องลงเอยด้วยการแต่งงานแต่จะเป็นปีหน้าปีนี้เลือกให้ได้ก่อนนะคะเลือกให้ชัวร์ก่อนนะคะคนหนึ่งอายุไล่เลี่ยกันกับคุณนะคะอีกคนหนึ่งอายุอาจจะมากกว่าคุณ สองถึงห้า ปีขึ้นไปเท่านั้นเองนะอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรต้องกังวล มันน่าปวดหัวตรงที่อะไรรู้มั้ยมันตรงสเปคด้วยกันทั้งคู่ไงมันก็เลยโหยากแล้วงานนี้ยากอะแต่อาจารย์สันก็แยกแยะให้แล้วนะจะอยู่อย่างสงบอบอุ่นหรือจะอยู่แบบเฉิดฉายเลือกเอานะจ๊ะอืม อนาคตเห็นไหมคุณจะได้อัปเกรดชีวิตมากทั้งคุณผู้หญิงกับคุณผู้ชายนะคนคนนี้จะเข้ามาอัปเกรดชีวิตของคุณให้คุณเรียกเรียกได้ว่าเชิดหน้าชูตาในสังคมเป็นสิ่งที่คุณคาดหวังไว้มาพร้อมกับความมั่งมีสีสุขลาภยศเงินทองเรียกได้ว่าได้คู่สายเปย์นั่นเองนะจ๊ะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันหน่อยว่าจะเป็นยังไงราศีธนูนี่ไม่ผิดหวังที่รอใช่ไหมดวงคนโสดดีมากๆเลยนะขอให้ได้เจอกันเร็วๆมีเกณฑ์จะได้เจอผ่านทางโซเชียลมีเดียผ่านทางการเดินทางแล้วก็ผ่านทางเพื่อนร่วมงานอายุน้อยได้นะจ๊ะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันค่ะ ขอทราบพลังงานคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีธนูนะคะ เป็นอย่างไร เหมือนเพิ่งจะเริ่มรู้จักกันหรือเปล่านะ เขาคุยกับคุณน้อยอยู่นะ บางวันก็ไม่คุยเลยอะ แต่คุณชอบเขา ทำไมถึงชอบล่ะ ไปเขียนในกระดาษถามซิว่าทำไมถึงชอบ ชอบเพราะว่าเราไม่มีคนคุยหรือเปล่า กลัวว่าจะไม่มีคนอื่นคุยหรือเปล่า ถ้าเราไม่คุยกับเขา นะคะ อืม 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 คุณชอบเขามากเลยนะคะ พลังงานออกมาบอกว่าคุณชอบเขามาก คุณรอคอยการเปลี่ยนแปลง แต่เชื่อไหม การเปลี่ยนแปลงที่มันกำลังจะเข้ามา มันจะมาจากอะไรที่ใหม่กว่า คุณคนนี้ปล่อยเขาไปก่อน แล้วคุณเปิดโอกาสให้ตัวเอง เดี๋ยวคุณจะได้มีโอกาสได้เลือก เพราะมันขึ้นทั้ง Two of Cups และ The Lover คุณจะมีโอกาสได้เลือกระหว่างคนคนนี้ กับ New Love Energy กับเนื้อคู่ของคุณ แน่นอนคุณก็ต้องเลือกคู่ของคุณ ถูกถูกไหมคะ เพียงแต่ว่าก็ไม่มีอะไรเสียหายนี่ เพราะว่าเขายังไม่ได้ชัดเจนในระดับที่ชอบคุณมากนะคะ เขาอาจจะสนใจคุณในเรื่องของสรีระภายนอกเรื่องของ sexuality มากกว่านะ คุยกับคุณที่อาจจะมีเรื่องนั้นปนๆมาด้วย แล้วก็ไม่ได้คุยบ่อยนะคะ แต่ถ้าเกิดเขาคุยบ่อย และรับปากจะเดินทางมาหา ก็เช็คไปเลยว่ามาตลอดทั้งทริปหรือมาทริปหนึ่งมาแค่สามวันนะคะ เพราะเสี่ยงว่าเขาจะ treat คุณในลักษณะ holiday girlfriend หรือ holiday boyfriend ได้นะคะ หรือว่าเขาอาจจะมีคนคุยถึงสองคนที่เขาจะต้องแยกไปเดทด้วยนะคะ ความสัมพันธ์มันยังไม่มั่นคงเลย คือยังไม่อยู่ในความสัมพันธ์ เขาก็ไม่ได้ชอบ คือมันยังไม่ได้ถูกใจในระดับที่จะต้องตกล่องป่องชิ้นเป็นแฟนกัน ถูกต้อง อ่ะ เข้าใจไหมคะ ดังนั้นแล้วถ้าคุณเปิดโอกาสใหม่ จริงๆต่อให้ไม่เปิดโอกาส เดี๋ยวจะมีคนใหม่เข้ามาให้เลือกพร้อมกันทีเดียวสองคน แล้วเดี๋ยวคุณน่ะจะเป็นฝ่ายตัดเขาเองนะคะ เขาก็จะเป็นฝ่ายผิดหวังไปเองแหละ ที่ไม่ได้ชัดเจนกับคุณตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นการเอาคืนเนาะ เนื้อคู่ของคุณจะเป็นคนที่ศีลเสมอกันร่ำรวยมั่งมีเงินทองนะคะ เป็นชาวธาตุดินเพราะว่าเป็นคิงถือเหรียญอายุจะเยอะกว่าคุณหน่อย ส่วนคนที่เป็นประเด็นด้วยที่ที่คุยกันแล้วยังไม่ชัดเจนตอนนี้นะคะ อาจจะอายุน้อยกว่าคุณก็คือยังเอาแน่เอานอนกับอนาคตไม่ได้ หรือเขาอาจจะมีบุตรหรือพันธะทางภรรยาเก่าเขายังไม่จบสิ้น ระวังด้วยนะบางทีเขายังดีลกับคนเก่าอยู่นะคะ แล้วเอาคุณมาเป็นตัวเพิ่มนะ ก็ต้องระวังตรงจุดนี้ เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุดิน เกี่ยวเนื่องกับชาวราศีมังกร เกี่ยวเนื่องกับชาวราศีมีนนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเช็คกันหน่อยว่า Universe อยากจะบอกอะไรนะ ถึงคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนครั้งนี้ คุณจะติดอยู่อีกนานไหม Universe จะล็อกตัวเองอยู่อีกนานไหม ควรจะจบได้แล้วไหม คุณจะได้เริ่มต้นใหม่กับคนที่เขาจริงจังจริงใจ พร้อมที่จะทำให้ชีวิตคุณอ่ะมันดีขึ้น และแถมฐานะร่ำรวยเสียด้วยสินะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่สุดท้ายแล้วนะ คนมีคู่ที่ไม่ได้มีประเด็นราศีธนูนะคะ คนมีคู่ไม่มีประเด็นราศีธนูค่ะ ขอทราบเรื่องราวความรักคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นราศีธนูนะคะ ไหนดูซิอืมเขาคิดถึงคุณมากๆเลยนะ แล้วในบางคืนบางครั้งก็คิดถึงแนว สิบแปด บวกด้วย เขาอยากจะเดินทางมาหาทำให้ฝันนั้นเป็นจริง โอ้ย อะไรก่อนพ่อคลั่งรัก หรือคุณได้ผู้หญิงคลั่งรักอยู่นะคะ ระวังเรื่องการมีบุตรไม่พึงประสงค์เพราะไพ่เด็กขึ้นนะ ถ้ายังไม่ได้อยากมีบุตรเวลาที่คู่ของคุณมาแล้วเนี่ย ในช่วงเวลานั้นเองก็ต้องระมัดระวังเนาะ ต้องมีการคุมป้องกันอะไรใดๆให้ดีนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้บุตรมาโดยบังเอิญแล้วมันทำให้ปวดหัวนะคะ เพราะว่าคุณยังไม่พร้อมในในเรื่องการที่จะมีบุตรร่วมกันนะคะ คู่ของคุณคิดถึงคุณมากอย่างที่บอกนะคะ อาจจะมีเกณฑ์การเดินทางมาหาแหละ เพราะ Wheel of Fortune ไม่ว่าจะเป็นอยู่ใกล้หรืออยู่ไกล มีเกณฑ์ว่าในเดือนกรกฎาคมจะเดินทางพาไปเที่ยว นะ แล้วก็อาจจะมีการไปพบครอบครัวนะ ถ้าคุณมีบุตรเหมือนจะเป็น single mom บางท่าน หรืออาจจะสลับกันก็อาจจะมีเกณฑ์ได้ไปเที่ยวทริปครอบครัว น่ารักน่ารัก จะได้โชคลาภนะคะ มีเกณฑ์การโอนเงินโอนทองมาให้นะคะ แล้วก็พาไปเที่ยวไปช้อปปิ้ง แล้วก็จะมีเรื่องอย่างว่าตามภาษาคู่รักเข้ามา จันซันขอร้องว่าระมัดระวังถ้าเกิดยังไม่พร้อมเรื่องการมีบุตรเพิ่ม หรือว่ายังไม่พร้อมเรื่องการมีบุตรเลย ให้ป้องกันเอาไว้นะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะมีเรื่องปวดหัวในภายหลังนะคะ เพราะว่าคุณยังไม่พร้อมด้วยกันทั้งคู่แหละ ดังนั้นก็ระมัดระวังนะคะ ในในระยะเวลาอันกระชั้นชิดก็ต้องรู้จักให้คู่ของคุณเตรียมตัวนะคะ ตัวคุณเองก็อาจจะต้องเตรียมไว้เผื่อเขาด้วยก็ได้ <laughs> นะคะ โอ้ยอ่านเรื่องอะไรอยู่อ่ะ ทีนี้นะคะ เรื่องการแต่งงานยังไม่มีพูดคุยค่ะ เป็นเดือนที่เป็นเดือนเสพสุขของคู่รัก <laughs> จะพูดอะไรวะ โอ้ยอย่าถือสา <laughs> มันก็ต้องมีแหละเด็กยุคใหม่ใช่ไหมเออหรือว่าพี่ๆเพื่อนๆที่ผ่านโลกมาแล้วมันก็ มันก็ต้องมีการเช็คของอะไรกันใช่ไหมแอดมินบอกว่าเช็คของงี้นะ เออ ก่อนจะเช็คก็ยังไงมีการป้องกันกันให้ดีๆนะคะ สิบแปดบวกจังเลยนะคะ เอออย่างอื่นไม่มีอะไรเลยอ่ะ <laughs> จะได้โชคลาภเขาก็จะพาไปกินแบบอิ่มหมีพีมันอยากได้อะไรได้นะคะ ตอนนี้ขอประโลด <laughs> อยากได้อะไรได้ ได้ ได้ เอ่อ เป็นกอบเป็นกำด้วย มีความสุขมากเลยอ่ะ Empress ของฉันเดือนนี้ ราศีธนู Empress ของอาจารย์ซัน มีความสุขเยอะๆนะคะ ขอเพชรขอทองขออะไรก็ขอได้เลยค่ะ แต่ว่านี่แหละ เนาะ ขอแล้วก็ต้องอาจจะมีการให้คืนหรือเปล่า อาจจะไม่จ่ายนะคะ <laughs> เป็นเรื่องปกติแหละ อนาคตดูสิไพ่แต่งงานมันไม่มี แต่ว่ามันเป็นไพ่ของ อ่า การที่อยู่ด้วยกัน ความสุข ซึ่งมันจะนำพามาซึ่งอนาคตที่ ที่ยังไงก็ตามอ่ะ คุณทั้งคู่ต้องมีอนาคตที่ดีร่วมกันอยู่แล้วนะคะ การสื่อสารดีมากในเดือนนี้ แล้วก็เดือนนี้จะเป็นเดือนที่เขามาหาบ่อยมากเลย หรือว่ามาใช้เวลาอยู่คุณนานมากๆเลยนะคะ ก็ดีใจด้วย เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันหน่อย เกี่ยวเนื่องกับราศีมังกร เกี่ยวเนื่องกับ เอ่อ long distance relationship เกี่ยวเนื่องกับเด็กๆ เอ่อ เกี่ยวเนื่องกับคนอายุน้อย เกี่ยวเนื่องกับธาตุไฟนะคะ ไหนดูซิ เห็นไหม บอกแล้วว่าคู่แล้วเราไม่แคล้วกัน ในอนาคตข้างหน้ายังไงคนทั้งคู่ก็จะต้องได้แต่งงานได้อยู่ร่วมร่วมกัน คู่ของคุณจะให้เกียรติคุณมากๆ ดังนั้นเขาก็จะต้องทำอะไรให้มันถูกต้อง ขันหมู่ขันหมากทุกอย่างเป๊ะ แม้ว่าเขาจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ คุณจะได้รับความรักครั้งนี้เหมือนเป็นของขวัญของรางวัลอันล้ำค่าทีเดียว พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ